ใครใช้มือถือสมาร์ทโฟน กดปุ่มติดตามพี่เฟิร์นได้ ปุ่มนี้และรับชมคลิปใหม่ๆ แจ้งเตือนโดยพี่เฟิร์นปุ่มกระดิ่งตรงนี้เลยครับ
วันนี้ช่อง 108Life มาแบบมืดๆ มาแบบสลัวๆ เพราะว่าเราจะชวนฝรั่ง <laughs> แล้วก็ลูกหมีมาเล่นผีถ้วยแก้วกัน อันนี้คือแบบเล่นแบบเต็มสูบเต็ม steam เลยนะ ถามก่อน เนทรู้จักไหมผีถ้วยแก้ว
อ่าคิดว่ารู้จัก
เคยฝรั่งเขามีไหมแบบ
มัน มีมันเรียกว่า Ouija
มีหรอ
Ouija board
คือมันเป็นยังไงแบบเป็นนางฟ้าหรือว่าเป็นผีอะที่เขามาสิงอยู่อะ
อ่าผี
ผีเลยใช่ไหม
ใช่แต่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน
แล้วหมีอะ
ไม่เคยเล่นเคยเห็นอย่างเดียวค่ะ
เคยเห็นนะไม่เคยเล่น
ใช่
อธิบายก่อนนะว่าการเล่นผีถ้วยแก้วอ่ะมันคือจะมีตารางแบบนี้ แล้วเราจะอัญเชิญดวงวิญญาณที่อยู่รอบๆเนี้ยเพื่อให้เขามาอยู่ในแก้ว แล้วเราอยากรู้อะไรอ่ะ เราก็จะถามเขา ตอนอธิบายก่อนว่าเราจะต้องจุดธูปหนึ่งดอกเพื่ออัญเชิญให้เขามาอยู่ในแก้วเนาะ แล้ววิธีการเล่นคือ ห้าม เล่นอยู่ห้ามหงายอย่างนี้ปึ๊บ
อ๋อ
เพราะว่าวิญญาณออกแล้วเขาไม่กลับ
โอเค มันจะออก โอเค
เขาก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ย
อ่าโอเค
<laughs> ข้อห้ามอย่างหนึ่งคือแบบนี้
โอเค
จริงๆแล้วถ้า
อ่าฮะ
เวลาเรา search ไปใน Google เขาบอกว่าบางทีมันก็มีผิดเพี้ยน เพราะฉะนั้นคือพยายามทำอยู่ในกฎในเกณฑ์
อ่า
ผิดเพี้ยนนี่หมายถึงว่าบางคนผีเข้าไปเลย
ผีเข้า
ไม่สามารถทำงานได้เป็นอาทิตย์
เป็น
แล้ว
อ๋อ
บ้า
ก็เป็นบ้าต้องไปโรงพยาบาล
ว้
อะไรแบบนี้
แล้วก็หาสาเหตุไม่เจอสุดท้ายเขาก็บอกว่าผมเล่นผีถ้วยแก้วมาเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย
า
เพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวเราจะต้องขอขมาและขอโทษหลังจากเล่นก่อน
ขออันนี้ ใช่
โอเค
เคยเล่นจะเล่าก่อนพี่เฟิร์นเคยเล่นสมัยเด็กๆไม่เคยจุดธูปขนาดนี้ไง
ครับ อืม
เดี๋ยววันนี้เราจะจุดธูปดอกหนึ่ง
นี่เดี๋ยวฮะสองคนนี้หน้าตาแบบว่าไม่ถามกูซะหน่อยวะ
มาถึงขนาดนี้แล้วเอาอะโอเคเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะไปจุดธูปเชิญดวงวิญญาณแถวนี้ส่วนใหญ่จะต้องเชิญเป็นผีตายโหง
อ่า
โอ้ย
ส่วนใหญ่ที่เขาจะมาเขาจะเป็นอย่างนั้นอะ
ตาย
เดี๋ยวเราจะจุด
เน็ตเข้าใจคำว่าผีตายโหงอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
It's like คนตายไม่ดี
อ๋อ
อุบัติเหตุเออโดนฆ่า
อุบัติเหตุหรือ
เดี๋ยวเราจะไป
แบบ
ว่า
จุดตรงนี้
โดนตาย
เดี๋ยวเราจะตั้งจิตอธิษฐานนะ
อือฮึ
ต้องแบบตั้งใจต้องมาอยู่ที่ที่พักก่อน แล้วตั้งใจแบบนิ่งๆทำสมาธิสักแบบ10 วินาทีอ่ะนับ1
ได้
ถึง 10ในใจนะ อ่ะมาทุกคนมาช่วยกันจับ คนละมุม เดี๋ยวเราจะถามว่า เรายังไม่รู้ว่าเข้าหรือยัง ต้องรอสักพักหนึ่ง
โอเคอ๋อ
เฮ้ย
ไอ
คือมาแล้วเหรอ
มันเริ่มขยับ
เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วเหรอ
ว้าวว้าวทำไมมันมาทางนี้
โอ้
เออ
เดี๋ยว
ถามเลยดีกว่า
เราควรจะทำคำถามไหม
คุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคะ
ทำไม
เฮ้ย เขาไม่อยู่อ่ะ
เฮ้ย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  อ๋อมัน
ห้ามแก้ว
โอ้โอ้มันเกือบ เอ้ย
เฮ้ย เหมือนจะเป็นผู้หญิงอะ เฮ้ย หมีดันปะเนี่ย
เสียงอะไรวะ
เน้นดันปะเนี่ย
ไม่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 
เป็นผู้หญิงอะ
นี่คือยอ
เป็นผู้หญิง คุณเป็นอะไรตาย คุณเป็น
โอ้โอ้โอ้ ว้าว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 
ไปเร็วมากเลยอะ
มอม้าเหรอ
มอม้านี่คือมอม้าใช่ไหมเป็นอะไรนะ
ออกมาคืออะไร
อะไรวะ
Oh my goodness
เหงื่อแม่งโคตรแตกอะตอนเนี้ย
สยอง
มอ
นี่คืออะไร
คืออะไร
หนึ่ง
ว่า
มอม้าหนึ่ง
มหนึ่งไหม
โอ้
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอ้โอ
ไฟ ขนลุกไปห้มดเลย
ไฟมันกำลังดับโอ้ไฟมันดับไฟมันดับไฟมันดับ
ได้ได้ได้
เราห้ามเอามือจับถ้าไฟดับยังจุดเองนะ
โอเค ไปเช็คกัน
นี่คือ
ว่า
หอถุง
ทอถุง
เอาใหม่เอาใหม่คุณเป็น
อาจจะ อาจจะ
คุณอายุเท่าไหร่คะ
โว้โว้โว้
โอ้ย
เนี่ยต้อง
โอ้ my god
สอง
สอง
สวย
เลขอะไรอ่ะ
ไม่เป็นได้ไงอะ
เลขอะไรอ่ะ
27
อายุ27 หรอ
27หรอ
โอ้ผู้หญิงอายุ27
อุ้ยตาย เหนื่อยแล้วเขามาที่พัก
เอานิ้วออกได้ไหม
ไม่ได้ห้ามจนกว่าจะแบบ เดี๋ยวเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไรแต่
เดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไร
สระแอร์เหรอ
โอ้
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 โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ทำไมมัน
คืออะไร
ทอทหาร
เดินเร็วจังอะ
ทอทหารสระแอทอทหารแท้ โอ้ นี่คืออะไร
ไอโท แท้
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 อืมน่าจะเป็น
แท้อะไรวะ
ไม่นะ
เป็นไง โอ้
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
แท้งเหรอเฮ้ย
โอ้ย
มันคืององูเหรอ
โอ้ยขนลุกไปหมดเลย
โอ้
น่ากลัว
ว้าว
เฮ้ย
คือแบบ
เขาน่ะจะเขานั่งกันในหนัง
ไม่กล้าถามแล้วอะพี่อิงอยากถามอะไรอะ
เออเดี๋ยวนะถ้าเขาเหนื่อยให้เขาพักครับ ถ้าเขาเหนื่อยให้เขาพักครับ
อ่ะถ้าเหนื่อยให้พักครับ
ค่ะค่ะ
เออ
เฮ้ย
โอ้ ไม่อยากให้มัน
หรือเขาไม่อยากพักฮะ
นี่คืออะไรเนี่ย โอ้
หืมเขาจะ
อ๋ออ่าง
โอ้
บอกเราต่ออะ
ออ่างออ่างคือ
อ๋ออ่างคืออะไร
โอ้
จะไปไหนอ่ะ
อ๋อ ฮะ วอ
โอ้
ว
แหวน
วอแหวน
แหวน
นี่คืออะไร
จอเด็ด
อะไร
อ
อ้าว
วด
ปวด
อวด
อวดคืออะไรอะครับ
ปวดอะไรวะ
หมวด
นี่น่ากลัวแบบว่า
อวดอะไรอะ
คุณจะสื่ออะไรคะ
ก็
น่ากลัวว่ะ
ไอ
สระไอ
ทำไมเป็นอย่างนี้
ไม่น่ากลัวแบบว่า
นี่ไม่มีใครดันใช่ไหมฮะ
ไม
ไม่มี
ไม่
่
ไม่
ทำไมมันไปเร็วจัง
เออ จับจับจับ
คืออะไร
อ่า
อะไรอะวัด
ไปไหนอ่ะ
โอ้
คุณอยากให้เอางี้คุณอยากให้ช่วยอะไรไหมชอช้างเหรอ
จอช้าง
ใช่
โอ้ย
ใช่
อยากให้ช่วย
เออเดี๋ยวเอานิ้วออกได้ไหม
อย่านะเนทอย่านะห้ามเด็ดขาดนะ
คุณอยู่แถวนี้เหรอใช่หรือไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อือหือ
ไม่อยู่แถวนี้
ไม่อยู่แถวนี้แล้วมา
ไม่
มาไกล
มาไกลเนาะคุณอยู่ หมีอยากถามอะไรไหม
มีกลัว
เฮ้ย เออ
คือเราขอโทษนะคุณโอเคหรือเปล่า เราเชิญคุณมาให้ดูเฉยๆเนาะ
โอ้โอ้
โอเคไหม
โอเคไหม
ฮ่า
โอ้ย
สระไอ
คือ
คือเขา
สะอาดไหมมาอะไร
เขา
ไม่หรอ
ไม่โอเคเหรอ
ดูไม่โอเค
อ๋อ แล้วเราจะทำอะไร
ฉันเขาออกมาอีกมันไม่
เชิญดีกว่าเพราะว่าเริ่มจะบานปลายแล้วครับ
ทำยัง เราทำยังไงอ่ะ
เราทำอะไร
คือแบบว่า
โอ้ยขนลุกมากเลยอ่ะ
เอาอย่างเงี้ยเรา คุณอยากให้เราทำบุญให้ไหมถ้า
อ่าใช่
คุณโอเคเราจะ ทำบุญให้นะ
เออ เออใช่ใช่
โอเคเขาให้ทำบุญ
โอเค
อ๋อ
ให้โอเคเดี๋ยวเราจะ เอางี้ก่อนนี้เราจะได้อุทิศส่วนกุศลให้คุณชื่ออะไร
เขาไม่หยุดนะเนี่ยเขาไม่หยุดนะเนี่ยเขาขอพักเหรอ
อ๋อ
ไม่
ไม่พักด้วย
โอ
อ๋อ
้
โอ้ย
อะไรอะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรคะ พอพาน
พอพานเนาะ
อ๋อ อ๋อ
สระแอเหรอ
อ๋อ สระแอ
เป็นพอพอแอ
คือ
นี่พี่เฟิร์นกดอยู่ป่ะฮะ
ไม่ได้กดคือมันเลื่อนเอง
นี่คือตัว
ต่อเต่าเหรอแพท
อืม
แคท
แฮท
ชื่อแพท
โอ้ย
โอ้โอ้
โอ้ย
เออ
คือ
อย่าให้ออกจากตารางนะครับ
อ๋อโทษทีโทษที
ขอให้พยายามแบบว่าอยู่ในตารางนี้นะ
โอเค
แล้วเราจะ
เดี๋ยวเราจะทำบุญไปให้เนาะคุณแพท
เออเดี๋ยวสามคนเลยเนาะเราพี่อิงด้วยฮะสี่คนเลยครับ
โอเคโอเค
แล้วเราจะหยุดเล่นได้ยังไง
เราจะ
นี่โคตร
คือขอ
น่ากลัว
เขาออกดีกว่า
ขอออกโอเค
โอเค
ขอเขาออกดีกว่าเพราะว่าเริ่มจะไม่ปกติละ
เดี๋ยวเราจะให้คุณ เดี๋ยวเราจะให้คุณกลับนะโอเคนะ
ได้ไหม
โอเคไปที่พักคุณโอเคนะถ้าคุณจะออกไหม คุณเราจะเชิญคุณกลับที่ที่คุณมา
เออ เออ
โอ้ย
เออเออ
ไม่อ่ะ
โอ้ย
เอาไม่ออกอ่ะ
เราทำอะไร
ต้องถามว่าชอบกินอะไรใช่ไหมคะถึงจะทำบุญไป
อ๋
อ่ะทำบุญไปให้
ให้ได้ใช่ไหม
อ
อ่ะชอบกินอะไรโอเคโอเค
จริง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 
เปลี่ยน
เปลี่ยนได้เหรอ
เป็นได้อยู่
เปลี่ยนได้เหรอ
ได้อยู่
เออ
ได้อยู่
ชอบ
ชอบ
ได้อยู่
กินอะไร
กินอะไรคะ
ยอหญิง อะไรวะอาหารอะไรที่เป็นยอหญิงวะ
อืมคืออะไรอะ
หือ
ฮะ
สระเอะ
เยะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ฮะ
เอ้ยโอ้โหวิ่งเร็วมาก
อะไรโซโซ่
ฮะ
เขาเริ่มแบบ
คือเขาเริ่มแบบ
เขาเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วปะ
ถ้าอย่างนั้นเราเชิญเขาออกดีกว่าเนอะ
คือเขาไม่ยอมออกเลยสิ
เดี๋ยว ทำยังไงดีวะ อิงมันต้องทำยังไงอะ
เอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
แมวหรือเปล่า
อ๋อสองตัวนั้นเหรอ
แมวอยู่ไหน
โอเคเดี๋ยวเรา งั้นตั้งจิตเดี๋ยวเราขอให้คุณออกเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำบุญให้นะโอเค
อ่ะเราไปทำ
อืม
นะ
อะไร
โอเค
โอเคไหม
โอเคไหม
ขอให้โอเคขอให้โอเค
โอเค
ฮ่า อ่า
โอ้ยโอเค
โอเค
อ่ะ
ไปที่พักใช่ไหม
โอเคอ่ะคุณออกถ้าคุณออกให้คุณไปที่พักนะ โอ้ยโอเคอ่ะ
เราปล่อยได้ไหม
ปล่อยได้ละหนึ่ง
แน่ใจไหมแน่ใจไหม
หนึ่ง
แน่ใจครับ
สองสามโอเค ไป คือแบบ
อันนี้พี่อิงขอพูดนิดนึงนะครับ
ว่า
คือมันเป็นการละเล่นที่ไม่แนะนำอันนี้คือเราดูให้เป็นความบันเทิงนะฮะแต่ไม่ใช่ไม่ให้น้องๆแบบว่าไปเล่นแล้วก็โอ้โหแบบ เล่นทุกวันเล่นจนแบบว่ารู้ความลับว่าเขาเป็นอะไรตายบางทีของพวกนี้เราพิสูจน์ไม่ได้เราก็พยายามอย่าพิสูจน์ดีกว่า
เล่นทุกวันไม่ให้ ใช่
เราจะไม่ไปย่างกลายที่จะรบกวนเขาจะดีกว่านะครับ
ใช่ วันนี้เดี๋ยวเราจบคลิปกันแค่นี้ก่อนไหม
ใช่ใช่
ได้ได้
น่ากลัวมาก
ไม่ไหวแล้วขอบคุณสองคนนี้ก่อนดีกว่า
โอ้ขอบคุณมากเลยรู้สึกเป็นยังไงเล่นผีถ้วยแก้วครั้งแรก
เขาไม่ชอบ ไม่ชอบเลย
ใช่
มันรู้สึกสยองเนาะ
มัน ใช่มัน
อืม
กลัว
หลอนอ่ะ
อืม
โอเคเราจบคลิปกันแค่นี้ขอบคุณทั้งสองคนมากไป
นะครับ ครับอย่าลืมนะครับผม อย่าลืม subscribe นะครับ Wannabe Me และ
และ My Mate Nate
My Mate Nate ครับผม
ขอบคุณพี่เฟิร์นด้วยนะ
ขอบคุณมากๆแล้วกดไลค์คลิปนี้เยอะๆนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามชมแล้วก็ย้ำอีกทีนะครับว่าห้ามลอกเลียนแบบโอเค อะไรฮะเสียงอะไรครับ
เสียงอะไร
โอเค
เสียงอะไรครับ โอเคไปดีกว่าครับ
ไปกันดีกว่า
โอเคไปไปไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ไป